ทุกเรื่องในชีวิต ถ้าเรามองชีวิตแบบเหรียญมันมีสองข้าง คนชอบดูแต่เหรียญในฝั่งข้างที่เราคิดว่าเราดี แล้วคนชอบฟังเรื่องที่ดี ไม่มีใครฝากฟังเรื่องเศร้า แต่ทุกคนในชีวิตจริงมีเรื่องเศร้าหมด ฉะนั้นผมว่าเราสำคัญมากเป็นความสำคัญนะฮะ ที่เรามองดู the other side of the coins อีกด้านหนึ่งของเหรียญในชีวิตเขา กับเรื่องราวว่าเป็นยังไง เวลาเราฟังเรื่องใครเล่าต่างๆ ก็จะมาจากด้านหนึ่งของเหรียญนั้นๆแต่เราอาจจะไม่เคยถามอีกด้านหนึ่งของเขาก็ได้ ว่าชีวิตเขาต้องประสบอะไรบ้าง ผมมองคุณค่าในการทำงานมากกว่า มูลค่าของการทำงาน เพราะมูลค่าการทำงาน based on ตัวเลข ไม่มีความรู้สึก มีแต่แค่กำไรขาดทุนเสมอตัว สามอย่าง แต่ถ้าคุณค่าของการทำงาน ผมมองว่ามีค่ามหาศาล ตีเป็นตัวเลขไม่ได้ ตัวเลขที่อยู่ในแบงก์ใน book แบงก์ในบัญชี ตัวเลขในบริษัทว่าเรากำไร แต่มันไม่ได้ reflect อะไรเราเลยว่าคุณค่าของเรา คนที่เราอยู่ด้วยใกล้ตัว เขามองเห็นเราเป็นยังไง อยากรวยเหรอ อยากทำธุรกิจตรงนี้ให้ใหญ่โต เพื่อจะ listed หรืออะไร แต่พนักงานในบริษัท เขาคิดยังไงกับเราบ้าง คุณค่าของคนในบริษัทเราเคยเห็นเขาไหม แต่ถ้าเราคิดอย่างนี้เหมือนอยู่ในครอบครัวในพนักงาน คุณมี connection กับเขา คุณมีความรู้สึกที่ดีกับเขา แน่นอน เราไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แต่เรามีความสุขที่เราได้อยู่กับเขาแบบนี้ เขามีความสุขที่ได้อยู่กับเรา เขาภูมิใจ กำไรคือความสุขที่เราได้ทำกับงาน งานของเราไม่ใช่ตัวเลขและมีความสุข งานของเราคือเรามองว่าผู้ที่ทำงานร่วมกับเรา ชีวิตเขาดีขึ้นไหม ชีวิตเขาเปลี่ยนไปไหม ผมได้ช่วยเหลืออะไรเขาไปได้บ้าง ในสิ่งที่ผมทำได้ อันนี้คือความสุขที่ผมได้ให้ และนี่คือ Mission and Vision ที่ผมมอง ในวิกฤตช่วงนี้ครับ มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่กระทบทุกคนที่ผมกล่าวไว้แล้ว เมื่อกี้กระทบหมดทุกคน เราจะกลับมายังไงเท่านั้นเอง เอาง่ายๆครับ เหมือนเรามองคนอื่นว่าเป็นเพื่อนบ้านเราแล้วกัน ถ้าเราไม่ช่วยเขาตอนนี้ ในที่เขามีปัญหา เราจะช่วยเขาตอนไหน เมื่ออยู่ได้อยู่ต้องแชร์ กลับสู่สังคม เวลาช่วยคนเนี่ย เราช่วยในสิ่งที่เราถนัด เราไม่ใช่องค์กรใหญ่โตนะครับ การช่วยเหลือถ้าเราช่วยในสิ่งที่เราถนัด เราช่วยได้เป็นระยะยาว เราถนัดอะไรเราทำตามนั้น ทางผมทำรถยนต์ โครงการแรกที่เราคิดขึ้นมา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดฮิตหนักมาก บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักที่สุดตอนนั้น ก็จะได้มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นกับพยาบาลก็ดี ผู้ช่วยพยาบาลก็ดี ในการปฏิเสธที่จะให้ขึ้นรถกลับบ้าน ในการออกเวรกลับบ้านไม่ได้ คนรังเกียจเขา เขาขึ้นเรียกแท็กซี่ แท็กซี่ไม่จอด เขาต้องเอาชุดมาเปลี่ยนทั้งไปและกลับ เราก็เลยคิดว่ารถเรามีอยู่แล้ว ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวงการที่จะรับส่งบุคลากรทางการแพทย์ มันไม่มีใครมา test drive รถ ตัวช่างเองก็ว่าง ไม่มีใครมา service รถเพราะล็อกดาวน์ บริษัทเราก็เปิดอยู่ เราก็คิดว่าอย่างแรกที่เราจะช่วยได้ก็คือหมอที่เขาทำงานทั้งวัน หมอที่ไม่ได้กลับไปเจอครอบครัว เพราะเขาก็ต้อง quarantine ตัวเองด้วย เขาต้องระวังตัว เราคิดเป็นอย่างแรกเขาก็คงจะไม่มีเวลาที่จะนำรถ อาจจะมา service บ้าง มาซ่อมบำรุง มา check up เราก็คิดว่าอ๋อเราจะไปขับรถ ขับรถหมอมา แล้วก็เข้ามา service ให้ ตรวจเช็คระยะให้ฟรี เปลี่ยนทุกอย่างให้หมด ก็คือช่วยเขาในสิ่งที่เราถนัดที่คิดเอาไว้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะมา contribute ในสังคม ความช่วยเหลือก็ดี มุมมองของชีวิตก็ดี ทุกคนมีศักยภาพหมด ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่มีศักยภาพ แต่อยู่ด้านไหนเท่านั้นเอง คุณจะมองออกไหมว่าศักยภาพตัวเองเป็นอะไร คุณจะมองข้อดีคุณได้ไหม คุณมองข้อเสียคุณได้หรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่เห็นแต่ข้อดีอย่างเดียวไม่เห็นข้อเสีย หรือคุณเห็นแต่ข้อเสียในตัวเอง และไม่เห็นข้อดี สิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องกลับมาคิดถึงตัวเราเองให้ได้ก่อน ว่าลึกๆเรา เราทราบตัวเองแค่ไหน เราทราบว่าข้อดีของเราเป็นอะไร ข้อเสียของเราเป็นอะไร รู้สติของตัวเองก่อน ถ้าเราเริ่มกลับมาคิดก่อน ว่าข้อดีข้อเสียเราเป็นอะไร เราก็มีศักยภาพจะไปช่วยคนอื่นด้วย มีศักยภาพมี asset ที่ช่วยคนอื่นด้วย